สวัสดีค่ะทุกคน มาทักทายกันกับนันนี่เหมือนเดิมค่ะ วันนี้นันนี่มีโอกาสมาเดินเล่นงานกาชาดที่สวนลุมค่ะทุกคน ขี้เกียจมาแออัดตอนกลางคืนก็เลยมาเดินตอนกลางวันแทน <laughs> ถึงแม้ว่าอากาศจะร้อนไปนิดแต่ก็เดินได้เรื่อยๆสบายๆค่ะ วันนี้เลยถือโอกาสพาแวะมาอัปเดตงานก่อสร้างโครงการวันแบงค็อกกันสักหน่อย ล่าสุดตึกต่างๆขึ้นเกือบจะครบแล้วค่ะ เหลือแค่ตึกหลักที่ยังไม่ขึ้น แต่อีกไม่นานก็น่าจะก่อสร้างครบสมบูรณ์ในเร็วๆนี้ค่ะ รอติดตามชมต่อไปนะ เพื่อนๆก็น่าจะพอทราบแล้วเนาะว่าโครงการวันแบงค็อกเป็นอภิมหาโปรเจกต์ยักษ์ใหญ่มูลค่ามากกว่าแสนล้านบาท เมื่อเปิดให้บริการสิ่งที่หลายคนกังวลคงหนีไม่พ้นเรื่องการจราจรค่ะ เจ้าสัวเลยจัดเต็มให้แล้วจ้า <laughs> นอกจากจะมีทางเชื่อมเข้าออกโครงการได้ทุกทิศทาง พร้อมทั้งเชื่อมเข้ากับสถานีรถไฟฟ้าใต้ดินที่สถานีลุมพินีแล้ว วันนี้นันนี่พามาชมอีกจุดเข้าออกสำคัญของโครงการค่ะ เป็นการเปิดทางเชื่อมเข้ากับทางพิเศษเฉลิมมหานครทางด่วนขั้นที่หนึ่ง โดยจุดเชื่อมจะอยู่บริเวณระหว่างสนามโปโลฟุตบอลปาร์ค และแฟลตคอหนึ่งและคอสองชุมชนบ่อนไก่ โดยทางเชื่อมจะมีขนาดสองช่องจราจรยาวประมาณสองร้อยเมตร ก่อสร้างเป็นถนนระดับดินและอุโมงค์ลอดใต้ซอยปลูกจิตหนึ่ง เพื่อแก้ปัญหารถติดบริเวณซอยปลูกจิตโดยการลอดอุโมงค์เข้าโครงการได้โดยตรงค่ะ และจุดนี้จะมีการสร้างด่านเก็บเงินค่าผ่านทางสามช่องจราจรไว้บริการอีกด้วย เป็นอีกหนึ่งช่องทางการระบายจำนวนรถยนต์ที่คาดว่าน่าจะมหาศาลในอนาคตได้ค่ะ ส่วนตัวนันนี่ไม่แน่ใจว่าจะช่วยได้มากน้อยเพียงใดนะคะ เพราะปกติแถวนี้ก็รถติดมหาโหดอยู่แล้ว <laughs> ยิ่งมีโครงการใหญ่แบบนี้มาเพิ่มก็เตรียมรับแรงกระแทกไว้ได้เลยค่ะ แต่ถึงอย่างไรด้วยทำเลและที่ตั้งโคตรเทพของโครงการสามารถเข้าออกได้หลายทิศทาง นันนี่เชื่อว่าโครงการสามารถบริหารจัดการได้ดีอย่างแน่นอนค่ะ สุดท้ายขอขอบคุณทุกการติดตามรับชมนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้นันนี่ด้วยนะ อี พี หน้าจะพาไปอัปเดตที่ไหนอีกต้องรอติดตามค่ะ ส่วนวันนี้ต้องขอลาไปก่อนเจอกันใหม่ อี พี ต่อไป บาย